โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ มาดู นะครับ ปล่อยออกมาแล้วนะครับเซิร์ฟ SEA แม่งกว่าจะมานะครับ ก็คือ map ใหม่นะครับ map เก้าแน่นอนเนาะนะครับ จะมา เอ่อใกล้จะเปิดแล้ว ซึ่งมันก็ต้องเป็นอาทิตย์หน้านั่นแหละนะครับ เพราะปกติไอ้นี่มันไม่ spoil นานนะครับ เพจนี้มันจะ spoil แบบ อาทิตย์เว้นอาทิตย์เนาะ ดังนั้นแบบ ไม่น่าแล้วนะ ไม่น่าเลื่อนแล้วนะ ก็อาทิตย์หน้านะครับ map ใหม่น่าจะมานะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมนะครับ แน่นอนว่าน่าจะมาพร้อมกับไอตัวคาม่านะครับใหม่คาม่ารีเจนนะครับ แล้วก็ ไอพวก เอ่อ ที แปด นะครับนะก็คือการอัพขั้นอีกขั้นหนึ่งเนาะดังนั้นนะครับเรามาเตรียมตัวดูกันว่าเราจะต้องเก็บอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเนาะ นะครับ ก็ นะเวลามาดูก็มาดูตารางตรงนี้นะครับ มันก็จะชอบบอกใบบอกใบเราหน่อยเนาะนะครับ ซึ่งเห็นไหมวันนี้มันรอบนี้มันไม่มีให้แลกคาม่าเนาะมันก็จะมีเฉพาะอันนี้แต่ว่าอ่ะ ไอศิลาคมตำนานจุติเนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะมาพร้อมกับ map ใหม่นะครับนะแน่นอนนะ ซึ่งนะครับเห็นไหมวันอังคารเห็นไหมวันอังคารวันที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมฮะมันมีแร่ด้วยนะ มันมีแร่แบบมันมีการกิจกรรมแบบแลกแร่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นช่วงต้นเดือนจะจะต้นเดือนพอดีอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็น่าจะมีกิจกรรมแพนโดล่าขึ้นมานะครับ ดังนั้นนะฮะให้รีบดองแร่ตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะ เพราะว่า ถ้าบางคนเหมืองไม่เยอะครับ มันก็จะใช้เวลานานถูกไหมสมมติว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบไปกด booster ด้วยเนาะ booster มันแพงครับ ยิ่งยิ่งอัพขั้นเยอะๆนะ booster แม่งแพงจัดอย่างเงี้ย แต่ว่าทองของผมมันเกินอยู่แล้ว มันทองมันชอบได้จากการตีมอนอะไรแบบนี้มัน ห้าพัน ใช่ไหมก็เลยเดี๋ยวแบบ อันนี้ก็ไม่ได้ boost แล้วก็ปล่อยมัน run แบบนี้นะครับ อ่านั้นอันดับแรกสิ่งที่ต้องดองก็คือแร่นะครับนะแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือแร่ อันที่สองนะครับก็คือทองนะฮะซึ่ง เอ่อถ้าใครได้อันดับ guild war ดีๆนะครับ วันนี้ก็นะครับของอาทิตย์นี้ก็สิ้นสุดแล้วนะฮะก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะครับเป็นล้านเลยนะฮะแต่ว่าอย่างที่เราเดาไว้ว่าเวลาจะอัพขั้นนะครับเป็นเป็น ที แปด เนี่ยคิดว่าได้ชิ้นละใช้ชิ้นละสองล้านนะครับหกชิ้นถ้าเป็น regen นะหกชิ้นก็ สิบสองล้านป่ะ ไม่รวมแบบไม่รวมระหว่างทางที่มันอัพทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับทีละบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับรวมถึงอาวุธ rare ด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอุปไม่ใช่อาวุธ rare เลยอุปกรณ์ rare อุปกรณ์ rare บางอันเราก็ต้องใช้นะครับเช่นอ่ะสร้อยนอนเงี้ยเราก็ใช้ไอเซตแม่นยำลอยเงี้ยผมก็ใช้ ใช่ป่ะแหวนต่างๆแหวนเซตอะไรบ้าบอคอแตกเนี่ยนะครับนะมันก็จะขึ้นทั้งหมดแล้วแล้วพอ ที แปด มันมาเนี่ย เอ่อเซตมันจะสูงขึ้นเลยนะครับมันจะเป็นเซตเก้านะ เช่น เช่นอะไร นี่ใช่ป่ะอ่าตอนนี้มันเป็นเจ็ดใช่ป่ะอ่าถ้าแบบ ที แปด มันมาอาจจะเป็นแก่แปดหรือเก้านะครับมันก็จะบวก stat ขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปอัพนั้นการใช้เงินเนี่ยบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไปอัพอะไรซีซัวนะครับเดี๋ยวเราไปตัดสินใจอีกทีว่าจะอัพอะไรเนาะแต่ว่า เอ่อบอกแล้วว่าถ้าถ้า ที แปด มันมานะครับ เราจะยิ่งอัพสเปซสปะไม่ได้เลย เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ อย่างเช่นเราเวลาเราไปลงไปตีตีโหมดท้าทายไปตี guild war เราก็ใส่อุปกรณ์ได้ไม่กี่ชิ้นก็จะไหมฮะ ดังนั้นแบบถ้ามันแบบกระจายมีหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าแม่งไม่สุดสักอันเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเราอ่ะแพ้คนที่เขาแบบโฟกัสแล้วก็อัพจนถึงแบบสุดเข้าใจไหมอย่างผมเนี้ยอ่ะล่าสุดก็เพิ่งอัพไอ้ Goddess ไปห้าใช่ป่ะ สุดท้ายเนี่ย คือก็ต้องอัพไปหกเลย เพราะว่ามันก็เป็นมันจะเป็นเข็มขัดที่ทำให้เราใช้เราแบบปรับอุปกรณ์ได้สะดวกเข้าใจไหมว่าสมมติเราไปบุกนะครับ เราจะเปลี่ยนพอเรามีเข็มขัดเนี้ยเราจะเปลี่ยนแหวนไปอะไรก็ได้ เราจะเปลี่ยนเป็นเอ่อสร้อยอะไรก็ได้นะครับทำให้เราบุกสะดวกขึ้นดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องทำให้มันเป็นเป็นหกนะครับ นอกเสียจากว่ามันจะมีอุปกรณ์อื่นเข้ามาในในต้นเดือนนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้ามาไหมแต่ Karma Regen เนี่ยคิดว่าเข้าแน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นแบบเอ่อ Karma แบบไอ้พวกเศษลบอะไรแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมพยายามหาให้ว่าว่ามันพอมีให้ดูไหมนะครับอของ Hundred soul นะ Hundred soul แบบนึงนะทุกคนอของ Hundred soul นะครับโอเค Karma Regen เวรกรรมอ่ะลองดูแล้วกัน ไม่รู้มีป่ะนะ อ่า นะครับ เช่น พวกนี้เนาะ ไม่รู้ว่าไหนจะเข้ามาก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่รู้หรอก ว่าไหนมันจะเข้ามาก่อนอ่ะดูนะครับ อ่า อย่างเช่นแบบพวกนี้นะ จริงๆมันเข้ากับพวกแบบอาวุธใหม่ แต่ผมไม่รู้มันจะเข้าจริงป่ะไง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เศษเจนถ้าใครมีก็เก็บเก็บไว้นะครับเนาะอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวก อ่าผ้าคลุมนะครับ Berserk อะไรอย่างเงี้ยนะ มี skill แบบเหมือนถ้า dodge ปุ๊บจะลดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่มพลัง attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ห้ารอบยึดเคงงอีก อันนี้ อันนี้เรามีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มีอันนี้ธง Centurion Flag นะครับนะ โห damage หายไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นมันเอาไว้ใส่กันนี่หว่านะครับ อ๋อ เพิ่ม เพิ่มเวลาที่ เอ่อ เกราะเขาแตกนะครับ สามวิ ยืด ยืดไปอีก สามวิ ถ้าเป็นไอ้ถุงมือหนักมันจะ สองวิใช่ไหมเพิ่ม สามวิ แล้วก็เพิ่มมันโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ แต่ว่า stat มันโหดนะ ถ้าเป็นสายกัน อ๋อ damage decrease ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริง แต่ว่า all stat all status effect damage boost ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันก็ถั่วมันก็หักกันพอดีนี่หว่า เออ แสดงว่ามันโหดมากนะครับทุกคนดังนั้นแบบไอ้พวก Karma Regen เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีเว้ย ซึ่งถ้าจะใช้อัพอะก็ต้องใช้แบบ เอ่อศิลาของมัน เอ่อศิลาซีมาศิลา Karma Regen ของมัน หรือไม่ก็ใช้ของเราไปแลกนะครับ ใช้ไอ้ศิลาเจนปกติเนี่ยไปแลกนะครับ เนาะอันนี้คือต้องต้องต้องดูเลยพวกเศษอะถ้าแบบยังไม่รีบจะอัพอะไรก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะนะครับ ทีนี้นะครับ ดังนั้นอันดับที่สองนะครับ ที่เราควรจะดองก็คือทองใช่ไหมนะครับ แล้วอันที่สามก็คือพวก เอ่อเศษนะครับเศษโดยเฉพาะเศษเจนนะครับเพราะว่าเศษเศษหายากเนี่ยคงไม่เท่าไหร่คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับเนาะแต่ว่า ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะครับพวกแบบไอ้สนับเท้ามันจะมีสนับล้มอีกอันหนึ่งอะที่มันเป็นชื่อเพกาซัสนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาไหมแต่ก็ก็อ่าก็เก็บไว้ก็ดีนะครับ อ่าแล้วก็แน่นอนอีกอันนึงก็คือ potion จุตินะครับ potion จุติก็คืออันพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคาม่าใหม่มาเนี่ยมันก็จะฟักได้จากไข่นั่นแหละนะครับฟักได้จากไข่ ฟักได้จากไข่ไข่พวกเนี้ยแต่ว่าเป็นไข่ของแบบของคาม่าเนาะนะครับซึ่งผมดูแล้วใช้เวลาฟักยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแม่งนานโคตรใครมีมงกุฎเหลือแบบตี Guild War ผ่านนะครับผมแนะนำให้เปิดไข่หนึ่งหนึ่ง มันผมฟักได้สามใช่ไหมปกติมันจะฟักได้หนึ่งนะครับแนะนำให้เปิดอันที่สองไว้จริงๆถ้าใครได้มงกุฎมานะ ผมแนะนำว่าเปิด เปิดไว้ก็ดีนะครับเปิดไว้ก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้าไอ้ไข่ legend มามันมันฟักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเห็นผมไปดูมาแล้วมันฟักยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ นะครับอ่าส่วน potion นะครับก็ก็ดองไว้นะครับเพราะว่า ก็คาดว่าไข่มันจะ drop จากอ่าอาจจะมีแบบอนาคตอาจจะมีแบบบาร์โกสแบบเลเวลอะไรอะ เลเวลแบบ แบบอะไรวะ Inferno อะไรแบบนี้ไหมอะไรแบบนี้เลเวล Inferno ฝันร้ายอะไรแบบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ drop ตรงนั้นมากกว่าคงไม่ได้ drop จาก จากเลเวลนรกละมั้งอะไรเงี้ยครับก็เตรียม potion ไปด้วยนะครับแล้วก็เตรียมดูว่าจะตีมันยังไงให้มันแบบ ให้มันได้นะครับอาจจะไม่รู้อาจจะมาทั้งบาร์กอสอาจจะมาทั้งหนอนก็ได้หรือว่าเป็นแบบ ศัตรูจุติตัวใหม่ก็ไม่รู้ whatever อะไรแล้วแต่นะครับช่างมันแต่ว่าเอาเป็นว่า potion จุตินะครับ potion ที่มันจะบวกพวกนี้นะครับพยายามดองไว้ส่วนว่าระหว่างนี้ถ้าแบบเรามีสหาย ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ต้องไปรีบตีก็ได้นะก็ปล่อยๆไปก่อนให้มันให้มันขึ้นขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวไหนมันมันเกินมันล้นสิบแล้วก็เอามาตีเล่นๆก็ได้นะครับตีไปผ่าน เนาะประมาณนั้นแล้วก็ เพชรนะครับเพชรก็คงได้ใช้ในการทำอะไรเพื่ออำนวยความสะดวกเราหลากหลายก็ค่อยดูกันแล้วกันนะครับใครแบบชนะ Guild War ไปแล้วได้เพชรมาก็อย่าเพิ่งไปไปถลุงนะครับเก็บไว้ก่อนนะอีกไม่กี่วันเองนะครับเราเราน่าจะได้ มันแจกวันไหนวะ มันแจกของรางวัลวันไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยว่าสมมติว่ามันจบวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมแต่ว่ามันให้วันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันวะตายละ ลืมดูเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จะมาบอกแล้วกันนะอ่าแม่งเป็นภาษาต่างดาวอีกอ่ะช่างมันนะครับสุดท้ายก็แจนะครับเพราะ map ใหม่ก็น่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมที่เราเอ่อ อะไรอะเราจะมา ต้องมาตี map ใช่ไหมตี map เก้าก็น่าจะมีกิจกรรมผ่านแจมาด้วยนะครับก็ดองแจไว้นะครับ ถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์นะครับแล้วอยากได้แจไปตีเยอะนะผมแนะนำอีแพ็กเกจนี้คุ้มสัตว์ พูดเลย นะครับคุ้มคุ้มมากก็คือ นาฬิกาสองร้อยซึ่งนาฬิกาสองร้อยมันหายากมากทุกคน ถ้าคุณจะฟาร์ม hot time นาฬิกาแม่งต้องมีตั๋วอีกร้อยห้าสิบ เออคือแบบกระจายอะกวาดกันกระจายนะครับแต่ว่าอาจจะซื้อไว้ไว้กวาดไอตัว map ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วนี่เห็นป่ะมันแจกอันนี้ด้วยไอตัวเหรียญเอาไว้ซื้อในร้านลับอะครับซึ่งแบบมัน make sense ที่มันจะแจกเพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าถ้าเราจะอัพของให้เร็วอะมันก็ต้องใช้ material เข้าใจไหมฮะแล้วซึ่งแบบถ้าเราแบบมีเหรียญที่ซื้ออะ เวลาที่มันแบบได้ร้านลับอะครับมันก็ทำให้เราอัพ item เร็วดังนั้นแพ็คเนี้ยครับ ถ้าแต่มันไม่ได้แพ็คที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะตีไอเทมเก็บเร็วๆครับ แพ็คนี้แม่งบอกเลยว่าคุ้มสัตว์ นะครับ เพราะว่าแจหนึ่งหมื่นตั๋วล้างร้อยห้าสิบ นาฬิกาทรายอีกเหรียญโกได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วแต่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ นะครับ ก็ดองไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องรีบใช้นะครับนะ เดี๋ยวยังไงมันมันบอกมาขนาดนี้มันก็ต้องมานะครับ เพราะว่าเราก็อย่างผมก็บ่นกับคนในกิลด์มานานว่าแม่งมึงไม่มาทีว่าอี map เก้านะครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็รู้แล้วอ๋อพอจบ season เนี่ยมันจะแจกมันแจกของเยอะใช่ไหมแล้วถ้าแบบ map เก้ามันมาตอนที่ Guild War มันไม่จบมันจะทำให้มีปัญหาครับ เพราะว่าอย่างเวลาเราไปตีตัวโหดๆเงี้ยนะครับอย่างของกิลสองใช่ไหมอ่ะก็เนี่ย นะ บัตร rainbow ท่านบีอะไรเงี้ยตัวแล้วก็อะไรนะ no name ป่ะมันอ่านว่าอี no name ป่ะวะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือหมื่นสามมาทุกคนดูเลยนะ ถ้ามันแบบ T ที แปดมันมานะ มันอาจจะเด้งเป็นหมื่นห้านะครับ เพราะว่า อุปกรณ์สุด แล้วก็เป็น ที แปดอีกเข้าใจไหม stat มันจะโดดแบบโคตรๆนะครับ เราอาจจะเห็นหมื่นห้านะ ในการถือสหายตัวเดียวนะครับ แล้วมันจะน่ากลัวมากดังนั้น ถ้ามันมาจังหวะที่ Guild War มันไม่จบแล้ว ที แปด มันมาเนี่ย บรรลัยเลยนะ บรรลัยนะจ๊ะ บอกเลยว่าบรรลัยตีไม่เข้านะครับ ดังนั้นแบบใครชนะ Guild War รอบนี้รอบหน้าอาจจะไม่ใช่แล้วนะ เพราะเรายิ่งคนที่ทำทำอุปกรณ์สเปซสปะนะจะสู้คนที่ทำทำอุปกรณ์โฟกัสไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน stat มันจะต่างกันเยอะมากนะ ดังนั้นอันนี้แบบอย่าอัพสเปซสปะนะจ๊ะเตือนไว้เลยนะครับ เพราะว่า Guild War รอบหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องเลยก็ได้กับรอบนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามานะครับ พามา เอ่อแนะนำแล้วกันว่าเราควรจะดองอะไรไปบ้างก็คืออ่าทองนะครับ อ่าเพชรนะครับแร่นะครับจริงก็แม่งก็ดองทุกอย่างอ่ะพูดตรงนะครับ potion จุตินะครับเนาะแล้วก็เหมืองไอ้ตรงนี้ได้มงกุฎมาก็แนะนำนะครับ ผมว่าเปิดไข่ไปอันนึงเพราะว่า ถึงเวลาจริงๆเวลามันมาเยอะๆอ่ะมันเปิดไปทันนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราแบบเหมือนพลาดโอกาสไปอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยใครซื้อไอ้แบบ ไอ้ตั๋วผู้กอบกู้ไว้เนี่ยครับมันก็ต้องแบบมันก็กินไปสิบสองชั่วโมงแล้วว่าฟองนึงอ่ะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ต้องมันก็ของดีอ่ะเออมันก็เป็นอะไรที่ดีครับนะ ก็ควรจะมีไว้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็รอดูอาทิตย์หน้ากันต่อไปว่าจะมาจริงไหมแต่ก็คงมาแหละเพราะมันไม่มีกิจกรรมอะไรแล้ว Guild War ก็จบแล้วนะครับนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ